หมอลำซิ่งก็มีเลย
โอ้งานหยังเนาะนี่ มันบุญบั้งไฟอีกบ่เหรอ
มีฮอดหมอลำซิ่งนำเพิ่น
สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี มื้อนี้ก็เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มื้อนี้ฮั้วเฉ่าเย่าได้ เอางัวมาส่ง ให้ เอฟ ซี ทางบ้านสีแก้วนะครับเด้อ อันนี้กำลังเดินทางอยู่ครับผมตอนน้องงัวขึ้นบ่ได้ ถ่ายทำให้เบิ่งนะครับเนาะ ตั้งแต่เบิ่ง ตอนเอางัวลงนะครับเด้อ ใส่งัวมันสิว่า นี่ครับ งัวแม่ลูกนะครับเนาะ งัวแดงๆสีน้ำตาลสุกครับ แดงดีเข้มดีอยู่ครับ ลูกตัวผู้ แม่ลูกลูกผู้ ราคาถูกถูกด้วยครับเด้อ ที่สำคัญราคาถูกเนาะ เนาะครับเนาะแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นก็ ทั้งถูกทั้งส่งให้ฟรีพร้อมนะครับ ทั่วปัตตภีนี่ก็หายากนะครับเนาะ ถูกแล้วบ่พอแถมส่งให้ฟรีอีก รถเลี้ยวลูกเพิ่นมื่นล้มครับ พื้นที่ เขตตำบลสีแก้ว โอ้น้ำ น้ำอยู่ในไหนามีเหรอครับทางพี่ เบิ่งบรรยากาศสองฝั่งข้างทาง ทางตำบลสีแก้วนะครับเนาะอ๋อ งัวแม่ลูกชุดนี้ก็เอามาให้พิเศษ พิเศษทาง เอฟ ซี ทางสีแก้วเนาะครับเนาะ งัวเยาๆก็ นำเข้ามาก็ นี่แหละครับหนึ่ง ที่เฮ็ดให้เนาะครับเนาะที่แถมให้ก็คือหนึ่ง ฉีดยาบำรุงครับผม สอง ยาป้องกันโรค หน้าฝนน่ะเนาะครับเนาะ ปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะครับ ฉีดไว้ให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะ นี่ก็มั่นใจได้ครับ ปลอดภัยไร้กังวลลำปีน้ำเนาะครับเนาะ เอาไปฮอดหม้องฮอดบ่อนก็จั่งเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ
เพิ่นเสาอากาศ เสาสูงสูง
อ๋อเหรอครับ แวบชูแวบชูแวบ โอ้ยได้กันแล้วผมมันเนี่ยนะ ไม่คุ้มค่า
เฮ็ดเป็น อันนี้งัว
อืม เออเออเออ เนี่ยครับฮอดหม้องฮอดบ่อนแล้วครับบัด เอาลงหม้องที่เห็นบ่
ลูก
เอา ฮอดหม้องฮอดบ่อนแล้วนะครับบัด เดี๋ยวไปทักทาย เอฟ ซี จักหน่อยก่อนครับ
เอาลงก่อนเลย
อ๋อ พ้อหลานสาวตัวน้อยพอดีครับ พ่อไปไสล่ะ ฮะ พ่อกับแม่ไปไสน้อ พ่อกับแม่ไปไสลูกหล้า ฮะ พ่อกับแม่ไปไส
อยู่หลังบ้าน
แม่อยู่หลังบ้าน
ไปเดินย้ายแม่
บ่อยากติดหลายเอาแม่ลูกมาให้โลดบัด <laughs> มันจั่งไว
ใส่ความมันหอม
ลูกแรก
ลูกแรก เอาบ่เป็นเรื่องหูบ่
บ่บ่ครับ ผมบ่ถึงปาก บ่ไกลปาก บ่ถึงซ้ำ